คลิปต่อมาพี่น้อง คลิปต่อมา เวลาเฮาม้วนมา ม้วนมา เฮาม้วนมา มันสิมาจอด มาจอด หม่องจอดนี่มันสิเหลืออยู่หกเส้น หม่องจอดสิเหลืออยู่หกเส้น เฮาก็มาปาดปลาย ปลาย ปลายไว้จักหน่อย ปลายมันแหลม มันแหลมไว้ เส้นนี้ก็รู้สึกว่าสิแตกบ่ดีปานใด แล้วก็สีดน้ำใส่ สีดน้ำใส่จักหน่อย สีดน้ำใส่ให้มันเปียกมันชุ่มจักหน่อย มันสิบ่ได้หักได้แตก ทีนี้ก็เส้นหลังสุด เส้นหลังสุดเฮาก็พับมาคือกัน คือเก่าหั่นล่ะ พับมาแล้วก็ลอดมาสองเส้น ซุมนี้เฮาก็สานมาให้มันได้ลายกันไว้ สานมาให้มันได้ลายกันไว้ นี่พับมาเสร็จแล้วก็สิมาสอด มาเสียบใส่ไม้ ไม้ที่เราเตรียมไว้ เสียบ เสียบเป็นทางไว้ แล้วก็ใส่ส้นตอก เหน็บเข้าไป ดึงเข้าไปไว้ หัดเข้าไป เส้นถัดมาก็เฮ็ดคือกัน บิด บิดแล้วก็มา ก็สอดลอดสองเส้นนี่แหละ ถัดมานี่แหละ นี่แหละ ให้เบิ่งจ่อๆ เส้นถัดมาก็เฮ็ดคือกัน เสียบ เอ้า บ่ถืก <laughs> ตาลายพี่น้อง บ่ถืก โอ้ย ตาลาย ต้องเส้นนี้พี่เว้ย เอ้ย ก็ตาลายคือกัน พี่น้อง จะไปสิถืก สมพอไปว่าเสียบเข้าไปมันคือบ่ได้ลายมัน เสียบบ่ถืก มันข้ามไป นี่มันจะไปสิถืก เส้นถัดมาอีก เส้นถัดมาก็ลอดมาสองคือเก่าล่ะ ลอดสองก็มาพี้บัดนี้ อันนี้เหลือสองเส้น สองเส้นนี่สิลอดไปที่บ้าน สิลอดพี้ เพราะว่ามันต้องลอดสองอยู่แล้ว บิดปั๊บมานี่ บิดมานี่ บิดมานี่ เฮาก็สิเอาลอดตามเส้นนี้ไปที่บ้าน บางเทื่อมันก็สิบ่ตรงกล้องพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากล้องเอาตั้งไว้ทางหน้า เฮามาเฮ็ดอยู่ตรงมุมตรงข้ามกับกล้อง บางเทื่อมันก็อาจสิบ่ตรงกล้อง ก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดอยากให้พี่น้องเห็นมุมชัดๆ แต่ว่าบางเทื่อมันก็กะบ่ถืก สอดมานี่อีก เส้นเหนียว เส้นเหนียวใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อน มันสิขาด ยามฮ้อน มันต้องได้ใส่น้ำดู เพราะว่าตอกมันกรอบ สุดท้ายก็สิลอดสองคือเก่า มันสิลอดสองช่วง ช่วงนั้นก็สิลอด บีบมา สิพยายามเฮ็ดให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งชัดๆ ชัดๆ แล้วก็เข้าใจง่ายๆ ดึงมานี่ ดึงมานี่นะ อันนี้ก็ต้องมาลอดไปอีก ลอดไปอีกทีหนึ่ง ตัวเสียบรอง เสียบเฮ็ดทางไว้ สอดง่าย กึบเด้ มันก็สิเรียงเส้นเรียงเส้นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็สิเรียงเป็นเส้นเป็นเส้นไป พอเฮาเฮ็ดได้กันแล้วก็ เฮาก็สิมาดึงบัดนี้ เส้นใดมันสูง เส้นใดมันต่ำบ่เสมอ เฮาก็สิมาจับส้นตอกดึง ดึงไปเรื่อยๆ ดึงไป ดึงใส่กัน แต่ว่าตัวนี้มันตอกขาด ตอกเส้นนี้ขาด บ่ได้ใส่ใหม่ก็เลยเอาเลย ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น ตัวนี้มันสิเป็นโต บ่ได้เป็นฝา ติบข้าวตัวนี้สิเป็นโต บ่ได้เป็นฝา ตัวนี้มันสิไปอยู่ทางลุ่ม ด้านนี้มันสิอยู่ทางนอก แต่ว่าอยู่ทางลุ่ม หม่องนี้เฮาก็สิใส่ตีนมันทัดไว้ มันสิบ่เห็นดอก กะอย่ามัน เล็กน้อย ต่อมาเฮาก็สิมาใส่มีดปาด ปาดขอบออก ใส่มีดตัดก็ได้ อันนี้ตัวนี้ที่เป็นตัวที่เฮาต่อไว้ เฮาต่อ เฮาก็ใส่มีดตัด ตัดออกก็ได้ ตัดเล็บนี่แหละ ตัดออกเลย ตัวนี้ก็ตัดได้คือกัน บ่ใส่ผ้า บ่ใส่มีดตัดเล็บ บ่ใส่มีดตัดเล็บ เฮาก็ใส่มีดก็ได้ มีดธรรมดา มีดพร้าที่เฮาเฮ็ดตอกเฮ็ดหยังนี่แหละ มันตัดออกแล้วมันก็สิเกลี้ยงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เวลาเราตัดออกมันก็สิเกลี้ยงจั่งซี้ อันนี้เราก็ใช้มีดพร้าตัดก็ได้ บ่มีมีดพร้า เราบ่ได้เอามีดพร้ามานำ เราก็เอามีดตัดเล็บตัดได้ ก็ระวังอย่าให้มันถืกขอบมัน ขอบที่เราม้วน เราอย่าให้มันถืก ตัดไปจั่งซี้ แล้วก็ตัดให้มันพอประมาณ ทีนี้เราก็ตัดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราบ่มีพร้า เราก็เอามีดตัดเล็บนี่ตัดไปเลย ได้คือกัน บ่ยาก เราตัดทีละเส้นละเส้นไป มันตอกหักตอกขาดก็ พี่น้องก็สามารถต่อได้ ต่อเอา เอาเส้นใหม่มาทาบใส่ มาต่อใส่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันก็บ่ได้เสียหายอิหยัง ต่อก็ได้ ถ้าเกิดมันขาดมันหยัง เราบ่ถูกใจ ต่อ เนี่ย ติบข้าว อันนี้ตอนนี้เราใส่น้ำ ขนาดเราใส่น้ำแค่เฮาสิม้วนซื่อๆ ทางเทิงมันยังเหวอเลย เนี่ย ขอบนี่มันจะเหวอเลย ทางลุ่มนี่เฮาบ่ใส่น้ำมันสิฮัด เวลาเฮาไปตึงไปหยังในหม่องใส่น้ำเนี่ยมันสิยืดออกหลายกว่าหม่องบ่ใส่น้ำ เพราะว่าเวลามันแห้งแล้วมันสิบ่อยู่ตัว มันสิห่าง แต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ ยามร้อนมันบ่ซั้นตอกเฮาก็ขาดก็ผ่อย เฮาก็ได้ใส่แด่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าก็สิเป็นการสานลายสอง ลายอำพี่น้อง ทางด้านทางเฮาสิเอาเข้าทางในนี่ก็สิเป็นลายอำนี่ ไม้ตอกมันเริ่มขาดอีกแล้ว ขนาดตอกไม้ไล่เด้นี่ เริ่มขาดแล้วมันผ่อย ตอกมันไว้โดน แล้วก็มันเป็นยามแล้งนำ อันยามหนาวไคกว่านี้ ยามหนาวยามฝน ด้านนี้เฮาก็สิสานลายอำ ด้านนี้เฮาสิพับเข้าทางใน เฮาสิสานลายอำ มันค่อยขึ้นไว สานลายสองยืนด้านเดียวเนี่ยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ